โอ้อุ๊ยเฮ้ย อู้ ตัวอะไรอะ น้องภพ นี่ตัวอะไรอยู่ข้างหน้าหนูนู่ อู้ เอ้ย <laughs> มาเดินบนสะพานนะคะ หน้าบึงสีไฟนะครับ นี่ข้างหลังนี่น้องภพเป็นพญาชาละวันนะคะ ในร่างจระเข้ส่วนฝั่งนี้มา เป็นพญาชาละวันร่างคนกำลังภาวนาศีลสวัสดี โอ้โห นกกระจอกเทศ น้องภพเห็นนกกระจอกเทศไหมครับ อยู่ในกรง มันจิกอะไรอะ่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เรามาอยู่กันที่นี่ครับ โอ้โหจระเข้ยักษ์ใหญ่ วันนี้น้องภพอะมาเดินดูจระเข้ยักษ์นะครับ โอ้โกเลยเหรอลูกโกเหรอ ไม่น่ากลัวหรอก ตัวใหญ่ใช่ไหม โอ้โหตัวใหญ่มากเลยนะ ข้างในเนี่ยเป็นห้องโถงเลยนะเนี่ยใหญ่จริงๆดูเท้าสิน้องภพตัวเท่าเล็บเองป้านั่งด้วยไม่กลัวโอ้โหดูสิดูสิทุกคนน้องภพตัวเท่าเล็บเอานิ้วหนึ่งนิ้วหนึ่งอะ <laughs> ดูสิ นี่ขานะข้างหนึ่ง อุ้ยมีเป็ดด้วยฝูงเป็ดดูเป็ดก่อน เห็นเป็ด กาบกาบ ดูเป็ดนะดูเป็ด โอ้นี่ทุกคนดูเป็ด
ดี
กาบกาบกาบสวัสดีน้องภพสวัสดีมันเริ่มไทยขยับแล้ว <laughs> โอ้ เป็ดกาบกาบ นู่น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 สะบัดตูดอย่าเลย สะบัดตูดทำไมไม่รู้ เป็ดร้องไงครับ กาบกาบ เป็ดร้องกาบกาบยืนทำไมกันอะ อาบน้ำเสร็จแล้วเหรอ นี่น้องภพเรามาดูหางจระเข้กันเถอะ นี่ดูหางมันสิโห เขาเรียกสันมันน่ะสันน่ะสันหางอ่ะ <laughs> นี่ตรงปลายหางแล้วนะเนี่ยดูสิโหมันสูงขนาดนี้เนี่ยอ้าวป๊าป๊าเดินให้ดีอย่าไปเข้าซอกนั้น ติดเลย น้องภพเห็นไหมลูกโอ้อุ๊ยเฮ้ย โอ้ ตัวอะไรอะ น้องภพ นี่ตัวอะไรอยู่ข้างหน้าหนูนู่ โอ้ เอ้ย <laughs> โอ้ โห ตุ๊กแกตัวเบ้อเร่อเลยเนี่ยอุ้ยมันมาเกาะจระเข้ยักษ์อะ โอ้โห หุยแม่ว่านะมันหล่นมาจากต้นไม้นี่แน่ๆ